จริงๆแล้วตรงนี้ทุ่งบางระกำโมเดลของเราเนี่ยทำมาก็ถูกทางแล้วนะ แต่ปีนี้ฝนมาช้า ก็เป็นเหตุให้น้ำค้างทุ่งนานกว่าปกติ ทุกปีป่านนี้น้ำต้องออกจากทุ่งเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้ปักดำแล้ว ถ้ามันเนิ่นไปกว่านี้ข้าวปลูกที่เขาเตรียมไว้มันก็จะไม่งอก ก็จะมีผลกระทบต่อเกษตรกรเพิ่มต้นทุนไปอีก อยากให้มีการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลเนี่ยหาแนวทางในการเอาน้ำออกให้ตรงเวลานี่คือความต้องการของเกษตรกร
ปัญหาของปีนี้ฝนที่มาเนี่ยมันตกมาล่าช้า ตุลาฝนเพิ่งมา พอมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ฝนในพื้นที่มีมากขึ้น น้ำจะอยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ช้าเลยแล้วพฤศจิกาเราเริ่มทยอยเปิดน้ำออกทุ่งแล้วเพียงแต่ว่าที่ระบายช้าเนื่องจากว่าตัวท้ายปตลบางแก้วในเขตบางระกำโมเดลเนี่ยมันจะไปชนกับท้ายปตลท่านางาม ซึ่งพอน้ำสองฝั่งมารวมกันทำให้เกิดการระบายที่มันช้าลง เพราะว่าหนึ่งคือปริมาณน้ำในพื้นที่ในลำน้ำยังมีปริมาณที่ยังเยอะอยู่มันจะค่อยๆระบายลงไปและอีกอย่างหนึ่งคือตัวศักยภาพของลำน้ำเนี่ยทางด้านท้ายแคบก็เลยทำให้ช้าลง เกษตรกรไม่ต้องวิตกกังวลเรามีการเร่งระบายน้ำลงไปในพื้นที่ด้านล่างทางจังหวัดพิจิตรแล้ว ยังไงยังคงอยู่ในปฏิทินบางระกำโมเดลอยู่ตลอดเวลา บางระกำโมเดลเกิดขึ้นจากตัวเกษตรกรเองนะฮะได้มีการพูดคุยกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาประสบปัญหาคือทั้งภัยแล้งและก็น้ำท่วมตลอด ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเขาก็แล้งจัดนะฮะเพราะว่าศักยภาพลำน้ำยมเองที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เนี่ยตัวน้ำยมไม่มีแหล่งเก็บกัก พอไม่มีเก็บกักเวลามาเนี่ยมันก็จะท่วมบ่าไปหมดเลยแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมหาศาล ทำให้มีการนำเสนอเรื่องนี้เข้ากับภาครัฐโดยการปรับปฏิทินการเพาะปลูกใหม่ ปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อแต่ว่าที่นี่เราเลื่อนให้เร็วขึ้นเพราะนั้นปฏิทินของเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาปลูก ประมาณวันที่1 เมษายนเราเริ่มเพาะปลูก15 มีนาเราเริ่มส่งน้ำเข้าพื้นที่แล้วให้เตรียมแปลงในฤดูนาปีแล้วภายใน15 สิงหาต้องเก็บเกี่ยวให้จบพอหลัง15เป็นต้นไปเราก็จะมีการปล่อยน้ำเข้าทุ่ง พอน้ำมาปุ๊บเนี่ยสามารถเอาน้ำเข้าทุ่งได้เลยก็จะเป็นการเก็บกักน้ำในพื้นที่ด้วย เราจะมีการใช้เครื่องมือทั้งที่เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคเกษตรกรกับภาครัฐ ส่วนที่2ก็คือมีการใช้อาคารชลประทานเรามีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงอาคารต่างๆโดยทำเป็นตัวปตลหรือประตูระบายเพื่อใช้ในการบังคับน้ำ คือเวลาน้ำมาเนี่ยสามารถเปิดระบายได้เร็วขึ้น เวลาน้ำใกล้จะหมดเราก็ปิดประตูเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในเขตของบางระกำโมเดล สิ่งที่เขาได้เลยคือหนึ่งคือดินมีคุณภาพดีขึ้นเพราะมีการพักดิน พอปล่อยน้ำเข้าทุ่งปุ๊บเนี่ยพอน้ำมาท่วมทุ่งวัชพืชหาย ฮิวมัสหรือตะกอนที่มันมากับน้ำมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีหนึ่ง วงจรแมลงก็หายเพราะว่าน้ำท่วมปุ๊บแมลงก็จะลดน้อยหรือไม่มีเลยหนูนามันก็จะหายไปด้วยน้ำเวลาท่วม 2-3 เดือนเนี่ยมันก็เกิดการหมักบ่มพวกหญ้าพวกวัชพืชให้กลายเป็นปุ๋ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรเจอคือ1ผลผลิตเขาดีขึ้น ส่วนที่2ก็คือลดการใช้ปุ๋ย ส่วนที่3น้ำท่วมแล้วเนี่ยเรามีการปล่อยปลาเข้าไปเสริมเพราะฉะนั้นอาชีพของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมีการทำการประมงก็จะมีอาชีพการประมงเพิ่มขึ้น ส่วนที่4ก็คือเราลดค่าชดเชยของภาครัฐที่ต้องช่วยเหลืออุดหนุนในเรื่อง ความเสียหายทางด้านอุทกภัยไม่ได้เสียตรงจุดนี้ไปเลยตั้งแต่เปิดบางระกำโมเดลเป็นต้นมา ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นตัวเกษตรกรเองหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนเพราะนั้นมันจะเป็นการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดความสำเร็จตัวนี้ขึ้นมาได้ครับ